สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตกลับมาติดลบไปแล้ว ลบ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะครับ เซ็ตวันนี้ลงอย่างรุนแรงนะครับ เช่นเดียวกับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ลบอยู่ หกจุดสาม จุดนะครับ จุด หกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับ หกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับสี่อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า จุดนะครับ สำหรับ เอ็ม เอ ไอ นะครับ ขอขออภัยที่พูดผิดนะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ ก็ไซด์เวย์ขึ้นมานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าจุดสองแปด ออนต่อดอลลาร์นะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไป สองพัน นะครับ เราก็มีเป้าหมายที่ตรง สองพัน นะครับ สำหรับราคาทองคำนะครับ ไม่ว่ายังไงมันจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ มาที่ น้ำมันนะครับ น้ำมันก็ดูเหมือนว่าจะย่อตัวลงมานะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสองห้า บาร์เรลต่อดอลลาร์สำหรับ Brent spot นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดหกแปด บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่านะครับ สามสิบหกจุดสามหนึ่ง บาทต่อ ยู เอส ดี นะครับ ต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็พุ่งทะลุขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เยนต่อดอลลาร์นะครับ ถือว่า ค่อยๆอ่อนค่าขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับเงินเยน ถ้าเกิดเทียบเงินเยนกับเงินบาทไทยก็ น่าสนใจ เพราะว่าถ้าตอนนี้เราแลกเงินเยนก็น่าจะ ได้ราคาย่อมเยาขึ้นนะครับ ถือว่าได้ไปเที่ยวถ้าเกิด แลกเงินบาทกับเงินเยนนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่า เราจะ ดูจังหวะของการลงทุนโดยนักลงทุน ให้ความสำคัญ ที่เราสนใจที่จะ ลงทุนด้วยก็คือ Top Money In นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจาก Top Money In นี่ก็จะเป็นผลของ ของราคาที่บวก แล้วก็มีจังหวะที่เก็งกำไรในจังหวะถัดไปนะครับ ตัวแรกก็คือเป็นตัว SCB นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ คือเราจะไม่ดูว่าท็อปที่สุดหรือว่า มี volume มากที่สุด แต่เราจะดูว่ามีเม็ดเงินเข้ามา ใน ในอุตสาหกรรมนั้นๆหรือในหุ้นนั้นๆอย่างไรนะครับ เพื่อเก็งกำไรนะครับ SCB นะครับ วันนี้มีเม็ดเงินเข้ามา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็มี value อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ million นะครับ ถือว่ามากที่สุดของหุ้นของตลาดปัจจุบันนี้นะครับ โดยวันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ อยู่ที่ราคา เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทต่อ หุ้นนะครับ ไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขายังลบอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดลบนะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกอ่าไม่ใช่บวกครับ คือลบเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี อยู่ แปดจุดสองหนึ่ง เท่า มี yield อยู่ หกจุดหนึ่งแปด แปดหนึ่ง นะครับ yield หกจุดแปดหนึ่ง นะครับ ถือว่าเยอะมากทีเดียว อี พี เอส อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับกำไรสุดสุดต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ สองจุดห้า บาทนะครับ ถือว่าราคาสวยงามสำหรับ เอส ซี บี เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าในราคาที่สวยงามนั้นมีการขึ้นขึ้นลงลงนะครับของราคากราฟนะครับ ครับเทคนิคเข้ามาดูเอานะครับ เทคนิคนี้ก็เป็นจังหวะที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากการเคลื่อนที่ของ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แม้ว่ามี volume เข้ามาเป็น volume ขายนะครับ volume ขายอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเก้า million นะครับ แล้วก็ เอ ดี เอ็กซ์ ยังคงยืนอยู่เหนือ ดี เอ ลบแล้วก็ ดี เอ บวกนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ราคาเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้คือเซตติดลบนะครับ เซตลบ สิบแปด จุด แต่ว่า เอส ซี บี เอ็กซ์ เหนือกว่าด้วยการ sideway ขึ้นไป เขาเลือกข้างเป็นเลือกข้างขาขึ้นนะครับ แสดงความแข็งแกร่งของราคาหุ้น sideway ขึ้นไป แล้วก็จะไปชนเส้นสองรายวันที่ หนึ่งร้อยหก บาท ย่อตัวแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ เอส ซี บี เอ็กซ์ ยังคงมีนักทุนเข้าเก็งกำไรอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ ถือว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ แม้ว่า parabolic ไซจะกดอยู่ด้านบนนะครับ ตัว เอส ซี บี ก็จะทำกำไรให้กับนักลงทุนไปจนกระทั่งถึงจุดเส้นสองร้อยวันก็พิจารณาว่าจะต่อหรือยังไงนะครับ แต่ตั้งจังหวะนี้ก็คือยังคง sideway ขึ้นไป เรามาเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ตัวที่สองก็คือ ADVANC นะครับ ADVANC นั้นนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง สอง บาท ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด บาท ส่วน ADVANC ก็มีพุ่งขึ้นมีพุ่งลงนะครับ ก็เป็นจังหวะดีดขึ้นดีดลงแล้วก็สัญญาณ turnaround นะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมา ADVANC ก็ลบอยู่ สองจุดหกแปด จุดนะครับ และ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา พี อี อยู่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ สามจุดห้าหก มี อี พี เอส อยู่ สี่จุดหกเก้า มี ดี พี เอส อยู่ สี่ บาทนะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ จังหวะเขาวันนี้นะครับ ถือว่า ดีดสวนกระแสเซ็ตซึ่งลงไปตั้ง สิบแปด จุดนะครับ จังหวะแบบนี้คือถ้าขึ้นมาเราต้องขายนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าแสดงว่าจังหวะถัดไปถ้าเขา เขาขึ้นมาที่ตรงนี้เขาขายเราขายนะครับ แล้วจังหวะถัดไปก็จะ sideway down ลงมา ตามจังหวะของเซตนะครับถ้าเกิดเซตลบยังไงซะ ตัวนี้ก็ต้องลงตามเซตนะครับเพราะฉะนั้น จังหวะตอนนี้ก็คือว่าเขา มาเจอเส้นสองร้อยวันก็อาจจะพุ่งขึ้นไป แค่สักระยะ ก็อาจจะย่อตัวลงไม่ได้ครับตามจังหวะของเซตนะครับ เพราะอะไรครับ ดูสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าเขายังคง sideway ถึง sideway down แม้ว่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นก็ตาม แต่ ตัวที่เราเชื่อมั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี มันชี้ลง เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องลงต่อนะครับ แม้ว่าตัวนี้เราจะเห็นได้ว่า volume ไม่เข้านะครับ volume หนึ่งจุดสามสาม million นะครับแล้วก็ ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ยังอยู่ต่ำกว่า ดี เอ ลบนะครับแสดงว่าราคายังคงมีโอกาสลงได้ต่อเพราะฉะนั้น ตอนนี้คือถ้ามันขึ้นมาสองบาทเราก็ควรขาย ขายเอากำไรทิ้งออกมานะครับ ยังไงซะต้องใช้ถือเงินสดนะครับ ตัวนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเซ็ตลงต่อไปที่ หนึ่งพันสามร้อย ถ้วนๆตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเซ็ตลงมา ลงมาลงมาตัว ADVANC นี่ก็ต้องย่อตัวลงมาเพราะว่า วันนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนของ การซื้อ สาม บี บี นะครับ ก็คสทช.ก็ ค่อยๆอนุมัติ แล้วก็ จังหวะของการซื้อก็น่าจะเป็นไปได้ มีโอกาสที่จะ ทำกำไรได้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ADVANC ก็ ถ้าขึ้นต้องขายนะครับ เรา เราเรียนให้ท่านทราบแบบนี้แต่ท่านก็ตัดสินใจได้ตัวท่านเองนะครับอย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง นี่คือการวิเคราะห์ในสไตล์ของเรานะครับ ควรขายในจังหวะที่มันขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ TASCO นะครับ TASCO วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาท แล้วก็สามเดือนที่ผ่านมานั้น TASCO บวกไป สามจุดเก้าสาม นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับ พี อี แปดจุดสามสอง มี yield อยู่ หกจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ อี พี เอส กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็มีการปันผลที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ในราคาก็ถือว่าพอตัวราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ มี P ทับ บี วี ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ก็โอเคนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับว่าเขาเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้ก็ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ เพื่อเปลี่ยนเทรนนะครับ ถือว่าตอนนี้ TASCO กำลังกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ส่วนตอนนี้เราก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ Overbought เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ volume ขายนะครับ ขายสัดส่วนใหญ่ คือ volume นี่มี volume ซื้อขายอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด million นะครับ มันเป็นสีส้มก็อาจจะขายอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด หรือ แปด million ส่วน volume ซื้อก็ มีแมงเม่าซื้อนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้มันยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับ มันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี ดี ไอ บวกนั้นยืนอยู่เหนือ D เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ นักทุนต่างประเทศก็ให้ความสนใจนะครับ เข้ามานะครับ ฉะนั้นนักทุนภายในประเทศนั้น คิดว่าราคาพอเหมาะแล้ว แต่ว่า ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมันยังคงยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ sideway เดินข้างเพื่อจะเปลี่ยน trend จาก sideway down ให้เป็น sideway up ตัวนี้จะเปลี่ยนเทรนได้อย่างไร ก็ต้องรอลุ้นให้เซ็ตราคานั้นดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น ถ้าราคามันจะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องเป็นเพราะเซ็ตนะครับ ฉะนั้นก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ TASCO ถือว่าตอนนี้มาได้ดีมาได้สวยกำลังจะกลับเทรนนะครับ ถัดมานะครับ WHA นะครับ ตัวหุ้นนี้มีความหวังมากนะครับ เพราะว่ามีการประกาศ ให้ จัดตั้งโรงงานนะครับ ของ รถ ของจีนนะครับ ก็รู้สึกว่ามีอนาคตไกลนะครับ นอกจากยังมีนอกจากนี้เขายังมีธุรกิจอื่นๆนะครับสำหรับ WHA นะครับเขาไม่ได้เป็นแค่โลจิสติกนะครับ เขา ยังมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย ระดับหมื่นล้านนะครับทำกำไรได้นะครับ แสดงว่าราคาของเขานี้ แค่ ห้า บาทนี้ถือว่าถูกมากๆนะครับ ราคามันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ เห็นว่า สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งอาทิตย์ที่ไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไปไอ้ลบนะครับก็ไปนะครับลบไป สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ มี พี อี สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า เท่านะครับ มี yield อยู่ สามจุดสองห้า มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ตัวนี้คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนี่น้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็มี ดี พี เอส เพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถือว่า การทำกำไรเล็กน้อยนะครับ ยังคงทำกำไรไม่ได้มาก เพราะว่ายังไม่ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ไตรมาสที่ สี่ นะครับ นั้นก็รอลุ้นแต่ว่า คงจะได้กำไรขึ้นมานะครับสำหรับ WHA เป็นไตรมาสไตรมาสนะครับ เงินทุนเขาก็มีเป็นเงินทุนของของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้น คือถ้าเกิดเขาจะลงทุนอะไรสักอย่างนี่เขาก็มีเงินทุนของเขาเอง ยายซื้อขนมยายใน WHA ไอ อาร์ ไอ หรือ ไอ อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็กู้กันเอง เขาไม่ต้องไปกู้ นอกระบบที่ไหนนะครับ เขาก็มีงานกู้ของเขาเอง เขาก็เตรียมเงินเป็นระดับหมื่นล้านไว้ด้วยตัวของเองของเขาเองนะครับ ก็ดู วิธีการทำงานของเขาก็ มีการขยาย แล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโรงงานการสร้างโรงงานก็มีหลังคาเขาก็ ผลิต ผลิต กระแสไฟฟ้าขายให้กับ นักลงทุนหรือว่าผู้ที่เช่าโรงงานของเขานะครับ เขาก็มีสัญญาณฉีกออกมานะครับว่า ถ้า ซื้อซื้อบริเวณของเขาได้ แต่ว่าบนบนหลังคาเขาเนี่ยเขาขอซื้อและใช้บริหารทำเกี่ยวกับ ไฟฟ้าด้วยตัวเองนะครับ ก็ ก็ประมาณนั้นมีเรื่องเล่าอีกเยอะนะครับว่า WHA นั้นมี แนวโน้มแล้วก็วิธีคิดที่ชาญฉลาด เอาทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ แต่ว่าก็มันเป็นประโยชน์ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ คือก็ขาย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 ไฟฟ้าให้กับ นักลงทุนเองนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว การเข้ามาอยู่ในประเทศนั้น การมาตั้งในประเทศโรงงานในประเทศมันจะต้อง ซื้อประจำก็คือค่า สาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟฟ้านะครับ พวกนี้นะครับต้องใช้จ่ายนะครับ เพราะฉะนั้น จะเอามาจากไหนถ้าเกิดว่า เราไม่ได้มีแหล่งผลิตโดยตรงเหมือนของ WHA นะครับ เข้ามาตั้งโรงงานก็ต้องมีน้ำมีไฟฟ้านะครับ มีลมมีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้อง จ่ายมันเป็นสินค้าหรือว่าเป็นการจ่ายที่ซื้อมาหมดไป ต้องจ่ายทุกวันทุกวันนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า WHA ตอนนี้ราคาถูกนะครับ ห้าจุดสองศูนย์ เนี่ยถือว่าถูกมากครับ ถัดมาตัว W อ่าตัว Windows นะครับ Windows ก็เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามา เทรดหรือว่า ไอ พี โอ เมื่อวานนะครับ ก็ถือว่า volume เข้ามาทะลักทลายทะลวงขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ แต่ก็มีเม็ดเงิน เข้าไปอยู่ในกระแสอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหกห้า million นะครับ มี value อยู่ ห้าร้อยหกสิบสาม million นะครับ ราคาก็ปิดอยู่ที่บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ นะครับสำหรับ Windows ตัวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะบอกหรือว่าวิจารณ์ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเพิ่งเข้ามาใน ไอ พี โอ เป็นวันที่สองนะครับ แต่ถ้าเราดูจากแนวโน้มช่วงนี้ก็จะค่อยๆทำกำไรหรือว่าค่อยๆซื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจากแท่งเทียนนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาค่อยๆหลังจากที่เขาเปิดเมื่อวานก็ทำกำไรขึ้นไป เหนือเหนือปิดนะครับ เหมือนเหนือเหนือเปิดขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ แล้วราคาก็พยายามที่จะดีดกลับขึ้นไป ก็ต้องรอดูเพราะว่าอย่างน้อยมันกำไรก็ยังหอมหวานนะครับ เป็นมีสิ่งล่อตาล่อใจอยู่ เราก็ขอข้ามของ Windows ไปนะครับว่าเพราะว่ามันเพิ่งมาได้สองวัน อันนี้เราก็มันยังไม่มีเทคนิคเทคนิคอลนะครับ เราก็ไม่สามารถวิเคราะห์ analysis ออกมาได้ เพราะว่าเราอาศัยการ analysis นะครับ ก็ขอข้ามมาแล้วแถมอีกตัวหนึ่งก็คือ CPF นะครับ CPF นี้ราคาก็เสมอตัวนะครับ อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ โดยนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบอยู่ เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้าแปด นะครับ มี yield อยู่ สี่จุดหนึ่งห้า อี พี เอส อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ แล้วก็ไม่มีการปันผลนะครับ ตัวนี้ก็ก็กำลังจะพยายามที่จะทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะของเขาเขาเป็นจังหวะคือหุ้นของเจ้าสัวนะครับ ก็เรียนให้ทราบว่าขาดทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น True ไม่ว่าจะเป็น CPF ไม่ว่าคือหลายอย่างเนี่ยเขาจะทำทำบริหารงานด้วยการขาดทุนนะครับ แต่ว่าคือดูแล้วคือมันมีกำไรเยอะแยะ แต่ว่าทำไมมันขาดทุนก็ไม่เข้าใจนะครับ คือกำไรนี่เป็นแสนแสนล้านนะครับ แต่ละธุรกิจเนี่ย แต่ว่าขาดทุน ทางกำไรทางบัญชีเขาบอกว่าเขาขาดทุนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเกิดเราจะจะเล่นพวกนี้มันต้องมีชั้นเชิงมีเทคนิคเยอะแยะนะครับ ตอนนี้จังหวะก็เป็นจังหวะให้น่าจะทำกำไรนะครับ โดยดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับสำคัญนะครับ ย้ำหลายครั้งแล้วนะครับว่าเราต้องเชื่อ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นต้องได้กำไร ถ้าเกิดท่านจะเข้าเล่นท่านต้องอ่าน เอ็ม เอ ซี ดี ให้เป็นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็มีส่วนนะครับ Sideway นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ A A เอ ดี เอ็กซ์ ก็ยังคงยืนเหนือ ดี ลบ แล้วก็ ดี บวกนะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราจะเข้าเก็งกำไรก็น่าจะเหมาะเจาะนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นแม้ว่า กำไรแต่ละไตรมาสเขาจะไม่ได้ทำกำไรนะครับสำหรับ CPF ของหุ้นของเจ้าสัวนะครับ ก็ ลองดูนะครับเขาบริหารงานกัน ดูเหมือนมีกำไรแต่ว่ากำไรทางบัญชีนั้นติดลบนะครับ ก็ต้อง ต้องลองดูกันนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้นะครับก็เพื่อให้ท่านนั้นได้พิจารณาดูนะครับ พิจารณาเยอะๆนะครับ มันมีส่วนต่างๆนานาให้พิจารณานะครับอย่าหลงอย่าลืมในประเด็นต่างๆนะครับ จะเล่าให้ท่านฟังท่านก็ เอานำไปไปใช้งานนะครับอย่า อย่าหลงประเด็นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ท่านละเพียงสามสิบห้าบาทนะครับ ก็บริจาคให้เราเถอะครับนะครับถือว่าให้ค่ากาแฟค่า หนมนมเนยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ต้องการนะครับ เหมือนเป็นการทำบุญท่านทำบุญให้กับเรานะครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.